เอาชุดลาบร้อยหนึ่ง เท่าไหร่นะ โลนึง ตับเอาไม่ตับ ตับไม่ได้สักคน
ครึ่งกิโล
จ้าร้อยสามสิบบาท
ไปเลาะตลาดนำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาฮอดเรียบร้อย
เอาโอ้ค่ะโอ้ลองเลยค่ะลองเลยปลาทุ่งกับมาไรกล้วยนะคะปลาทุ่งเหลือกเลยค่ะเหลือกเลย เอาเลือกกันเลยนะคะเลือกกันเลยจ้า น้องพรคนรอ มานั่งก่อนจะแข่งไปไหนอ่ะแม่ นั่งเดียวนั่งโคเดียวกัน
แม่ได้เลยก็เป็นเลย แล้วมึงไปทำเรื่องนี้ มันไปโยนต้มน้ำเขาเล่นแล้วพ่อค้าเขาจะเอามันไว้นี่ สดค่ะ
ตอนนี้ค่ะ
เอาอะไรดี คืออะไร
หัวปลาเซลมอนเลยจ้า หัวปลาเลยจ้า ปลาสวายเลยจ้าหัวปลาจ้าหกสิบบาทเลยจ้า เนี่ย แบบเป็นแบบตายแบบตายห้าสิบแบบเป็นแปดสิบ อันนี้ตัวห้าสิบบาทอันนั้นโลแปดสิบ
โอ้
เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย
สิบบาท
อันนี้กิโลโลกี่บาทคะ
อะไรก็ทำจังรู้
หล่นแล้ว
อืมสวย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 
เอาชุดลาบไปละร้อยนึง
เอาชุดลาบร้อยหนึ่ง เท่าไหร่นะ โลนึง ตักเอาไม่ตัก
ครึ่งกิโล
ตักไม่ได้สักคน
ครึ่งกิโล
จ้าร้อยสามสิบบาท
มาเท่าไหร่สิบบาท
ป้านี่นะว่าได้ได้ไหม
เอามาให้เบิ่งได้อย่างแน่นี่ผักแม็ก กระดูกหมู ลำ กับผักเทียม ปลาดุกหน้า เนื้อหอยกอย อันนี้ผักหอม ปลาทู แล้วก็ ไส้กรอก โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องพบกันในคลิปหน้านะ สบายดี